Yeah. You we accept Venmo PayPal. Yeah. Apple Cash too. We do Apple Cash too.
สวัสดีจ้า ทักทายจากฟิลาเดลเฟีย เมืองเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกานะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ แต่ว่าคลิปที่ถ่ายไว้เป็นมื้อวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์นี่สิยุ่งแรงค่ะ บ่มีเวลามานั่งตัดต่อคลิปจ้ะ ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าๆค่ะ เพื่อที่จะไปสู่เวียกสู่งานนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ วาสนาข้อยมันส่ำนี้ค่ะพี่น้อง มันต้องได้เหงื่อออกจั่งสิได้เห็นเงินนำเพิ่นค่ะพี่น้องจ๋า อ่อนซอนหลาย อ่อนซอนแรง เงินดอลลาร์นี่นะ สิบห้าปีแล้วจ้ะ ก็ยังบ่ทันละเซาอ่อนซอนอยู่ค่ะพี่น้อง คันคิดมาแล้วก็โอ๊ย หนึ่งดอลลาร์เพิ่นให้มา สามสิบสามบาท สามสิบสี่บาทพู้นใด ให้อีแม่ไปซื้อหมากกล้วยลงวัดก็ได้เป็นหวีพู้นค่ะ <laughs> คิดจั่งซี้ค่ะ เปรียบจั่งซี้ค่ะ ก็เลยบ่ทันละเซาออนซอนจักเทื่อค่ะ ผู้ใดก็ว่า โอ๊ย สิโสล้มโสตายคักน้อนำเงินนี่นะ พักแหน่เถาะ ผู้เพิ่นเว้าใส่เราเนาะ เพิ่นก็ว่าอยู่ พักแหน่ สิพักไปจั่งใดคะ มันมีทางเฮ็ดทางหาอยู่ค่ะ เราหาเฮ็ดหาได้ บ่มีไผเอามาให้เราฟรีฟรีคือหมู่เพิ่นเนาะ ก็หาตั่วซะพี่น้อง สิมานั่งอยู่หยังคะ พอได้เฮ็ดได้ บ่ได้เป็นลมบ่ได้เป็นง่อย เฮ็ดจั่งใดได้ ชะตาชีวิตเรามันบ่มีวาสนาคือหมู่เพิ่นเนาะพี่น้อง อันหมู่เพิ่นน่ะเป็นตาออนซอนออนซอน เห็นเพิ่นโพสต์ในเฟซน่ะเนาะ มีหมู่ในเฟซอยู่เดะข้อยก็ดี รู้จักกันคือน้องคนหนึ่งเพิ่นเป็นคนมุกดาหารนำกันนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นน่ะอยู่นิคมคำสร้อย เพิ่นพึ่งจะมาค่ะ มาปีที่แล้วนี่ค่ะ น่าจะบ่ถึงปีเนาะ เพิ่นมา เพิ่นมาช่วงหน้าแล้งปีที่แล้วค่ะ ใกล้ใกล้หนาวแล้วแหละ ตั้งแต่เพิ่นมาน่ะยังบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานเดะพี่น้อง ข้อยว่าอีนางเป็นหยังเจ้าบ่เฮ็ดงาน อยากเฮ็ดอยู่เดะพี่เพิ่นว่า แต่ว่าแฟนนั่นเพิ่นจองหม้องเที่ยวไว้หลาย แล้วเพิ่นบอกว่าให้เที่ยวซะก่อน เดี๋ยวเจ้าค่อยเฮ็ดงานเพิ่นว่า อืม ป๊าดติโถ แฟนเพิ่นก็เปย์นั่นเปย์นี่ให้ โอ๊ย เปย์ฉ่ำเลยค่ะ เห็นน้องโพสต์น่ะเนาะ ข้อยก็ออนซอนเพิ่นอยู่เดะพี่น้อง แต่ถามว่าอิจฉาบ่ก็บ่ดอกค่ะ ไผได้ก็ยินดีนำเพิ่นนั่นแหละค่ะ แต่วาสนาข้อยนี่พี่น้องเอ้ย ตกมาอเมริกาได้บ่ได้พออาทิตย์ ก็ได้ไปเฮ็ดงานล่ะค่ะ สมัยนั้นนะ แม่ย่าเพิ่นก็ไล่ไปเฮ็ดงานอยู่ เอ่อ โรงงานช็อกโกแลต พี่น้องเอ้ย คันข้อยคิดเปรียบเทียบกับโรงงานช็อกโกแลตที่ข้อยไปเฮ็ดกับข้อยมาขายของนี่ ข้อยมาขายของนี่ข้อยดีหลายค่ะ ดีกว่าหลาย เพราะว่าหยัง ข้อยน่ะเนาะมาจากจากเมือง เมืองร้อน ข้อยก็เป็นคนมักนะ มักอากาศร้อนนะบัดนี้นะ หนาวนี่ โอ๊ย สู้บ่ไหวอีหลีค่ะ แล้วบัดนี้ โอ้ ช็อกโกแลตเขาสิให้ปล่อยให้มันร้อนร้อนบ่ได้นะจ๊ะ ช็อกโกแลตเขาสิเปื่อย โรงงานช็อกโกแลตนะ พี่น้อง ว่าเป็นช่องฟรีซบ้านเรา อ้าว เจ้าคิดสภาพ ให้คนเป็นเป็นนี่เข้าไปอยู่ในช่องฟรีซนี่มันสิอยู่ได้ส่ำใดเจ้าว่า เพิ่นให้เฮ็ดงานประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ต้องแล่นเข้ามาเฮ็ดให้ร่างกายมันอุ่นนะคะ บ่ซั้นเราสิแข็งตายค่ะ เฮ็ดอยู่จั่งซั้นค่ะ เป็นเดือนเดือนน่ะ แล้วบัดนี้ได้ไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานหลายหลายหม้อง โอ๊ย ค่าแรงก็น้อยน้อย สู้เจ้าของมาสู้เองบ่ได้ค่ะ จั่งใดก็เฮ็ดของเจ้าของบ่ได้ค่ะพี่น้อง เราสู้จนสิตาย ข้อยผ่านมาหลายอย่างนะคะ ตอนที่ก่อนที่ข้อยจะมาขายของนี่นะ ข้อยขายแต่ก่อนข้อยขายเสาร์อาทิตย์แม่นบ่ อันนี้เว้าถึงวันจันทร์ถึงศุกร์ข้อยก็ไปเฮ็ดงานแม่นบ่ งานอยู่โรงงานนั้นน่ะ บางคนนะ ข้อยเฮ็ดจนสิตาย ตั๋วข้อย โกงค่าแรงข้อย โอ๊ย ผ่านมาเบิดแล้วค่ะพี่น้อง อืม อยู่นี่บ่ได้นะคะ ลูกค้ามาซื้อของข้อย เจ้าบ่จ่ายเงินข้อยบ่เฮ็ดให้นะคะ เจ้าต้องจ่ายเงินก่อนค่ะ ถ้าข้อยเฮ็ดบ่ทันจั่งซี้นะ เจ้าถึงมาขอเอาเงินคืน เจ้าอยากหนีไปทางใดเจ้าก็มาขอเอาเงินคืน แต่เจ้าสิมาสั่ง เออ เอานั่นเอานี่เด้อ แล้วก็ย่างไปเลยนะ บ่ได้กินนะคะ ต้องมาลงคิวก่อนจ้ะ ลงคิวแล้วตาบี้ก็ต้องรับเงิน เจ้าสิจ่ายสดก็ว่า โอนผ่านบัญชีก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เจ้าสะดวก เห็นบ่คะ เขาเจ้าก็ท่าคิวว่า แต่ละคิวแต่ละคิวนี่แหละค่ะข้อยมัก บ่มีเงินเซ็นเงินเชื่อคือเมืองไทยเด้อจ้าอยู่นี่ สิมาเซ็นมาเชื่อร้องถาม บัดพอสิจ่ายเงินแล้วว่าติดไว้เด้อบ่ได้นะคะ ข้อยมักจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง แถมนะคะ แถม เพิ่นให้ อ่า จ่ายเงินแล้ว โอ้ย เทื่อแล้วมากินเพิ่นให้หลายหลาย เพิ่นอาจจะคิดจั่งซี้เนาะ บางคนค่ะพี่น้อง ข้อยได้ทิปนะ สามร้อยห้าสิบบาทก็มีนะคะ บางคนให้ทิปข้อยสิบเหรียญพู้นนะ สิบห้าเหรียญก็มี โอ้ย เพิ่น บางคนเพิ่นรักเพิ่นแพงข้อย เพิ่นมาเห็นข้อยซักบึ้มบึ้ม เพิ่นเมตตาข้อยจั่งซี้พี่น้อง ข้อยอิโตนเจ้าเดะเลาว่า <laughs> ผู้หนึ่งน่ะ เป็นเด็กน้อยเดะ ผู้สาว อาทิตย์ วันมื้อวันอาทิตย์เนี่ย แต่บีว่าเจ้าเชื่อบ่คนนั้นให้ทิปเจ้าสิบดอลว่าซั้น เขาจะแม่นเขารวยเนาะว่าซั้น อาหารที่เพิ่นสั่งเพิ่นก็สั่งพิเศษ พิเศษทุกอย่างเลย อาหารเพิ่นสั่งอาหารทะเลเนาะ ทะเลปกติแล้วนะคะ จานหนึ่งก็หกเจ็ดร้อยแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นสั่งพิเศษเข้าไปอีก เป็นพันพู้นนะคะบัดนี้นะ เออ แถมให้ทิปเราอีก เพิ่นสั่งตั้งหลายอย่างเดะบัดนี้นะ สองสามอย่างอยู่เดะ เออ มีแต่แนวพิเศษ ผู้เพิ่นรวยเพิ่นมั่งเพิ่นมีก็รวยรวยเดะพี่น้องอยู่อเมริกาเนี่ยนะ เจ้าอย่าว่าเด้อ เจ้าอย่าฟังเด้อข่าวที่บอกว่า อเมริกาทุกข์อเมริกายากนะ โอ้ย ถามข้อยผู้อยู่อเมริกานี่ค่ะ มาถามข้อยแหน่ คนอเมริกาใช้เงินจั่งใด เขายังใช้เงินอึ้นอึ้นแตกอึ้นอึ้นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เขาซื้อของบ่แม่นแต่เขาสิซื้อนะคะ เขาบ่ได้กระมิดกระเมี้ยนเด้อจ้า ให้ทิปข้อยนั่น เฉพาะทิปข้อยนี่ หลายกว่าเอื้อยข้อยขายของอยู่ตลาดนัดเบิดมื้ออีก เว้าซื่อนี่นะ กล่องทิปข้อยน่ะ บางมื้อเอื้อยข้อยไปขายของนะ บ่ได้ส่ำกล่องทิปข้อยได้ซ้ำ อืม เพิ่นใช้เงินน่ะ เจ้ารู้บ่ต้นมะกรูดข้อยนี่ข้อยขายเท่าใดเนี่ยคะ ต้นมะกรูดข้อยนี่นี่ต้นใหญ่ใหญ่นี่ข้อยเจ้าเห็นบ่นี่นะ ข้อยขายต้นหนึ่งน่ะ ห้าหกพันพู้นนะคะ อืม เกือบหมื่นพู้นนะจ๊ะต้นหนึ่งน่ะ พี่น้อง เจ้าว่าคนอยู่นี่เขาเอาเงินมาแต่ไส เออ งานเขาหลายค่ะ ผู้คนผู้เพิ่นรวยก็รวยรวย งานนั้น สิบอกให้เด้อ มันมีคำหนึ่งที่เขามาบอกว่ามาอเมริกานี่นะ ถ้าขยันนี่รวยกันซุคนเพิ่นว่า ข้อยจำคำนี้มาค่ะพี่น้อง ข้อยจำแรง เพราะว่าหยัง ข้อยเคยไปอยู่นำคน ข้อยเห็นแล้วข้อยมาใหม่ใหม่เนาะ อันนี้ขอเว้าพื้นแหน่จักกึบเนาะ ข้อยมาอเมริกาใหม่ใหม่ ข้อยอยู่เรือนสามีข้อย ข้อยเห็นแม่ย่าข้อยน่ะนั่งอยู่เรือนเบิดมื้อเบิดวันบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง บัดแลเงินซาวดอลก็ได้มายืมข้อย บ่ได้มาขอข้อย อือ เพิ่นบ่ยอมเฮ็ดเวียก ว่าแต่เจ้าของป่วยของป่วย เอาไปเอามาแล้วได้สิได้ป่วยอีหลีสะกดจิตตัวเองว่าตัวเองป่วยตัวเองป่วยเลาบ่ได้ป่วยหยังเดะพี่น้องเลาว่าแต่เลาป่วยเลาป่วยเลาป่วย แล้วบัดนี้บ่มีเงินบัดนี้เนาะแล้วสังคมที่เลาพาข้อยไปเจอนะข้อยก็เห็นแต่คนขี้คร้านน่ะนะอืมบ่ยอมเฮ็ดงานข้อยไปเห็นน่ะนะเออข้อยเห็นมีแต่เลาะเว้าพื้นกันจั่งซี้โอ๊ยนี่แหละมักแม่ย่าเลาบ่มักข้อยเนาะแล้วเลาไปท้วงเนาะมีเทื่อหนึ่งเพิ่นไปท้วงว่าโอ้เขาคือมีเงินแท้ข้อยก็ปากบ่ดีเดะพี่น้องข้อยเว้าใส่ก็มีเงินตั่วเขาเฮ็ดการเฮ็ดงานข้อยว่าสิมานั่งอยู่คือคนเรือนหลังนี้ติก็พอดีแหล้วก็ทุกข์แบบนี้แหละข้อยว่าเขาซื้อหยังส่ำนั้นแล้วบัดนี้ข้อยว่าเงินส่ำนั้นเพิ่นว่าอุ้ยคนนั้นมีเงินเป็นแสนเหรียญแสนเหรียญก็แค่สามล้านแม่นบ่พี่น้องสำหรับข้อยเงินสามล้านเนี่ยข้อยข้อยคิดเดะข้อยเป็นคนข้อยคิดว่าโอ้ก็แค่เงินสามล้านเป็นหยังสิหาบ่ได้ข้อยว่าจั่งซี้นะแม่ย่าข้อยละซังข้อยแรงพี่น้องเพราะข้อยปากจั่งซี้แล้วข้อยก็ยอมรับอยู่เดะข้อยว่าโอ๊ยเงินแค่นั้นเจ้าท่าเบิ่งเด้อเดี๋ยวข้อยจะหามาเบิ่งให้เจ้าเบิ่งว่าเงินส่ำนั้นน่ะไผก็หาได้ข้อยบอกแม่ย่าข้อยข้อยข้อยเป็นคนคิดแล้วข้อยเฮ็ดลงมือเลยพี่น้องข้อยเว้าแล้วข้อยเฮ็ดเดะแต่แม่ย่าข้อยบ่รู้จักข้อยเลาบ่ยอมเรียนรู้ข้อยเลยเลาบ่เปิดใจที่สิฟังความคิดเห็นข้อยเลยพี่น้องเลาเอาแต่สิซังข้อยอย่างเดียวเลาก็เป็นตาซังอยู่เดะข้อยก็ข้อยก็ว่าคำเว้าข้อยมันเป็นตาซังอยู่ข้อยยอมรับอยู่แต่ว่าซังก็ต้องเบิ่งในสิ่งที่ข้อยเป็นนำเดะแม่นบ่ล่ะข้อยเฮ็ดอยู่บ่เซามันก็แน่นอนล่ะมันก็ต้องได้แม่นบ่ล่ะพี่น้องแล้วบัดนี้หลังจากนั้นแม่ย่าข้อยลุกขึ้นมาเว้ยพี่น้องลุกขึ้นมาเฮ็ดของขายเว้ยข้อยเว้าน่ะซังข้อยอยู่เดะแต่เลาก็เปลี่ยนอยู่เดะอืมแต่ราคาหั้นล่ะค่ะเพิ่นก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขายก็เริ่มมีเงินขึ้นมาเออแต่ก่อนก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นแหละอย่างที่หลายคลิปที่มาบอกแต่เพิ่นเป็นคนเอาเปรียบคนอื่นข้อยก็เลยเออเจ้าเฮ็ดนำข้อยบ่ได้ดอกมันบ่แฟร์ข้อยคิดว่าเพิ่นบ่แฟร์เพิ่นบ่ยุติธรรมนำข้อยเพิ่นเอาเปรียบข้อยข้อยเฮ็ดข้อยสมควรสิได้หลายกว่าหั้นเพราะว่าข้อยเฮ็ดข้อยข้อยเฮ็ดหยังนี่ข้อยทุ่มเทค่ะพี่น้องข้อยเป็นคนทุ่มเททั้งกายและใจข้อยเฮ็ดหยังข้อยสิโฟกัสกับงานแล้วก็เฮ็ดให้มันสำเร็จให้มันดีที่สุดทุ่มเทนั่นมันหมายถึงเราต้องทุ่มพลังเราทั้งจิตวิญญาณแล้วก็กำลังกายเราเราเหนื่อยสิ่งตอบแทนเราก็ต้องคุ้มแม่นบ่พี่น้องแม่ย่าข้อยให้ข้อยบ่คุ้มข้อยเลยบอกว่าเฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่ต้องมาเฮ็ดนำกันเออข้อยก็แยกวงมาเฮ็ดของข้อยนั่นล่ะจ้ะจุดแตกหักของข้อยกับแม่ย่าข้อย <laughs> บ่มีหยังนะคะ เพียงแต่ข้อยเป็นตัวของตัวเองหลาย ข้อยบ่หงอให้เพิ่น เพิ่นก็ control ข้อยบ่ได้ เพิ่นก็ซังข้อย มันก็ถูกต้องแล้วค่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยเข้าใจในสิ่งที่แม่ย่าข้อยซัง แล้วก็ข้อยบ่เว้าหยาบคายกับแม่ย่าข้อยนะ ข้อยบ่ขึ้นมึงขึ้นอี ข้อยบ่ด่าอีนั่นอีนี่ แต่ข้อยเถียงในสิ่งที่มีเหตุผล ข้อยเว้าขึ้นมา ข้อยเคยถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือซังข้อย ข้อยถามเหตุผลเดียว เป็นหยังคือซังข้อย ข้อยสิเข้าใจเจ้า ถ้าเจ้าบอกเหตุผลข้อย หนึ่ง ข้อยไปมีผัวหลายผัวบ่ ข้อยนอกใจลูกชายเจ้าบ่ สอง ข้อยเอาเงินลูกชายเจ้าบ่ ข้อยข่มเหงลูกชายเจ้าหยัง ข้อยนั่งกระดิก อั่น ตีน ขอโทษเด้อจ้ะ กระดิกตีนบ่ นอนท่ากินให้เงิน ให้ลูกชายเจ้าเอาเงินมาถวายมาเลี้ยงบ่ ก็บ่ เป็นหยังข้อยด่าพวกเจ้า ข้อยเว้าหยังใส่พวกเจ้า ข้อยข่มเหงหยังพวกเจ้า ข้อยเว้าหยาบคายหยังใส่เจ้าบ่ เพิ่นว่าบ่ เพิ่นว่าซังบ่มีเหตุผล ข้อยคุยเปิดใจกับแม่ย่าข้อยแล้วนะคะพี่น้อง ก่อนที่จะแยกวง บ่ยุ่งบ่เกี่ยวหยังกัน เออ ข้อยถามคักถามแหน่แล้ว เลาว่าบ่มีเหตุผลเลาว่า ซังก็คือซัง ก็คือเหตุผลก็คือว่าเลาข่มเหงข้อยบ่ได้นั่นแหละค่ะพี่น้อง เออ หลายคนมักมาถามว่าเป็นหยังบ่เอาแม่ย่ามาเฮ็ดนำ ชวนเลาล่ะค่ะ ตอนนี้เลามีงานมีการเฮ็ด ข้อยชวนแล้ว แล้วล่ะบัดนี้ มาก็คนมันซังน่ะพี่น้อง มันก็ขีนหูขีนตากันแม่นบ่ คือเลาซังข้อย ข้อยเฮ็ดหยังก็ผิดไปเบิดหั้นนะ ข้อยเว้าหยังก็เข้าผิดหูเลาไปเบิด เลาก็บ่อยากมาใกล้แม่นบ่ ข้อยก็เออ มันก็ถูกต้องแล้ว คนซังกันก็บ่ต้องมาใกล้กัน อืม คือเรือนเลาข้อยก็บ่ขึ้นเดะพี่น้อง ข้อยบ่ขึ้นเรือนเลาเดะ ข้อยบ่ไป หนึ่ง ข้อยบ่ค่อยมีเวลา สอง ก็จักสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ ก็รู้อยู่เขาซังก็สิไปใกล้เฮ็ดหยังแม่นบ่ ในเมื่อเลาซังข้อย เออ มื้อใดเลาบ่คิดซังเลาอยากมาเลาก็มา มาเรือนข้อยนี่ข้อยบ่ได้ร้าย อืม ข้อยบ่เคยว่าอย่ามาเหยียบเรือนข้อยเด้อ ข้อยบ่ได้ว่า อืม นั่นแหละจ้ะ สิให้ข้อยไปนั่งเว้าเล่นเรือนคน เป็นชั่วโมงชั่วโมง เออ ขับไปหาคนนั้นคนนี้เว้ามอยหอยสังข์ คนมันซังกันเนาะมันสิมามอยหอยสังข์หยังเนาะ <laughs> บ่ได้ อืม นั่นแหละ ถูกต้องแล้วอยู่ไผอยู่มันนั่นแหละ เว้า อันนี้จบเรื่องแม่ย่าไปแล้วก็บัดนี้ลูกค้าเนาะพี่น้อง ลูกค้าอยู่อเมริกานี่นะ เว้าง่ายง่ายซะ ลูกค้าฝรั่ง อืม คนเอเชียเรา คนไทยเรา โอ๊ย เพิ่นเข้าใจหลาย ผัดไทยก็คือผัดไทย ผัดขี้เมาก็ต้องเผ็ด มันก็ต้องแห้งเนาะ ผัดมันบ่ได้ใส่น้ำ คนไทยมักกินแห้งแห้ง ฝรั่งมักกินฉ่ำฉ่ำ อืม เจ้าเห็นบ่ข้อยสาด คือน้ำซอสข้อยนี่ข้อยสิบ่เฮ็ดเค็มนะ หลายแรงนะพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าข้อยนะ ฝรั่งนะ ติเดะ บางเทื่อข้อยก็ลืมตัวเนาะ ข้อยก็ผัดแบบแห้งเนาะ เพราะว่า มันเป็นของผัดมันต้องแห้งๆเนาะสิไปเปียกไม่แงะบ่ได้ลูกค้าฝรั่งก็เว้าใส่ข้อยว่า มันแห้ง มื้อมื้อนั้นข้อยข้อยหลุดครับข้อยพยายามควบคุมตัวเองอยู่เดะพี่น้องว่า โอ๊ย กูสิบ่วีนใส่ลูกค้า กูสิบ่นี่ใส่ลูกค้า กูสิบ่ให้ลูกค้าฝังใจว่ากูเป็นตาซัง แล้วลูกค้าสิหาย บ่ได้บ่ได้ลูกค้าคือพระเจ้า <laughs> แต่มันมีลูกค้าอยู่ผู้หนึ่งมาวีนข้อยว่า ผัดไทยข้อยมันแห้ง ข้อยว่าเป็นหยังบ่สั่งซุป อยากกินซุปก็เป็นหยังบ่สั่งก๋วยเตี๋ยวข้อยว่า อืม เผลอไปเว้าภาษาอังกฤษ พี่น้องเอ้ยเขารู้ เขาเว้าภาษาไทยเขาก็อาจจะบ่รู้ แต่ผัวเจ้ากรรมก็บางเทื่อก็ไปแปลให้ลูกค้าฟังข้อยซังซัง ผิดกับตาบีกับบันหนึ่งเด้อพี่น้อง ตาบีน่ะมักไปแปลคำเว้าข้อยไปให้ลูกค้าข้อยก็สอนแล้วว่า บางอย่างบ่ต้องแปล เจ้าคิดว่าข้อยเว้าไทยเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นเหรอ ข้อยเว้าเป็นข้อยว่า แต่บางอย่างข้อยบ่อยากให้ลูกค้ารู้ แต่ว่าข้อยรู้อยู่ว่านิสัยบ่ดี เว้าภาษาอื่นให้เขา ให้เขาบ่เข้าใจจั่งซี้ไปเว้าใส่เขา แต่บางอย่างมันก็เหลืออดเดะพี่น้อง อยากกินแห้งๆเป็นหยังบ่สั่งซุปจั่งซี้น่ะ แล้วบางเทื่อสั่งเผ็ด สั่งเผ็ดเจ้ามากินหยังผัดขี้เมา เจ้าก็กินผัดซีอิ๊วไป เส้นอันเดียวกัน ซอสอันเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันบ่ใส่พริกจั่งซี้ ข้อยก็จ่มเนาะ ข้อยก็เมื่อย ข้อยก็อยากให้ข้อยจ่มแหน่ ผัวก็ยังดันไปแปลให้ลูกค้าฟังบัดนี้นะ ผิดกันอีกกับผัวกับบั้นหนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละพอมาได้ระบายอยู่ใน YouTube นี่แหละจ้ะ มาได้ระบายให้เจ้าหมู่เจ้านี่แหละฟัง จั่งใดก็อย่าเพิ่งเบื่อข้อยเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายข้อยเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มุมกล้องอาจจะบ่ดีแหน่เพราะว่าลมพัดตึงตึงเบิดมื้อเบิดเว็นอยู่ค่ะพี่น้อง ข้อยก็เหลือใจอยากไห้อยากร้อง อุปสรรคหลายแรง สิดังก็บ่ได้ดังจักเทื่อ สิดีก็บ่ได้ดีจักเทื่อกับ YouTube เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ